คอยสิเบิ่งเหยื่อ
ไปพยายามน้ำก่อนโอ้ไปส่วนบึกนิกดิด่ะ
โอ้จะมันอยู่ไส
นี่เป็นหมาแล้วปะนะ
ตลาดบ่
เอาคนขึ้นก็ไผ่ล่ะ
ครับขึ้นไปนี่แหละ
ว่าซื้อเหยื่อเนี่ย
ไปไหนมาสื่อของเดียว
ขึ้นรถไถนำเลยวะขึ้นรถไถนำเลยวะ
ขึ้นมายังมันเป็นนั่นแห้งมันเต้นแห้ง ฮะ เสียไปลงเขามาป้วมาปลุกแต่เสาคน
เอาอยู่ว่าคนขึ้นท่องละขาคนสีนางหองอยู่หัน
มึงดีกว่าครับผมมาแต่ไถนาแล้วครับหาธงนี่หกธงนี่ครับ สภาพนี่ สิ่งร้ายครับนี่ สิ่งร้ายกว่าใดก็เปื้อน ไถนาครับตัวนี้เป็นหน้าผู้ใหญ่ครับผมเป็นหน้าเจ้าของครับไถซื่อๆนี่ครับเพราะว่าไม่มีคนขับนะ ลุงก็แบบไถซอยเราแบบนี้คู่ปีครับ หน้าปีหน้าปังครับ หน้าแหลงก็ยังไถ ประจำครับ ไถซอยเพิ่นนะครับไม่มีคนไถ ยังไงก็มาปลุกผมทุกมื้อแต่เช้า นี่ก็ตีเบ็ดอยู่3คนมาหาประจำเลยนี่ทุกเวลาเลยครับนี่วันหยุดนี่โอ้ยบ่ได้อยู่เลยครับ ต้องพาออกมาเรียกตัวนี้ก็เหลือไถแถวบ้านอยู่ครับ6 7 8ไร่เลยครับ จักมันสิไถหรือบ่ไถนะครับน้ำเต็มให้หน้าอยู่ ครับเดี๋ยวผมแต่งตัวครับไปออกไม้ไปเดี๋ยวครับนี่เวลาเที่ยงครับนี่มื้อนี้
พออิ่มพออิ่มบ่เอาบ่หลายพออิ่ม
ตัวชอบนี่ ตัวคู่มือเอาโหลดว่าสิเบ็ดก็ได้ ขาดมาคู่มือ
โอ้ยอย่าสิจมอย่าสิจม
หมูแก่ฟูเด้อครับมื้อนี้บ่มีเล็บแก่
หน้าโต๊ะปลาทุกท่านนะคะ
ครับผม ผมกับผมเมียปลอมพี่จริงครับนี่เมื่อกวนครับนี่โอ้ตะเสาเลย
โอ
ไป
โอ้ย
้ย
บ่ได้มากวนเด้อว่าสิบ่ไปได้นี่
ครับเดี๋ยวพากันเข้าไม้ครับจะพาไปไม้ได้บุนี่ ยังมารอชมผลงานครับว่า
ผมโหลนบ่ครับผมโหลนบ่ครับ
จะมีผลงานกี่แตกกันนะครับ นี่นะ มาไถนาอยู่นี่แหละ รอ
มึงมานั่งหาเด้อกูถือแบกเนาะ
หอดไม้แล้วครับนี่ แยกกันตีเด้อ
ดีนี่เด้อ
ยก
ดีนี่
นี่ไปตีจุ่มกันสิบ่ได้
เจ็บหลัง
แยกกันตีไป
ค่อยขี้ในรถเจ็บตา
ไปจ้ะ
อุ้ยตาน้ำมือค่ะ
เออ อ๋อเริ่มอันนี้ต้นปมนี่ว่า
ฮะ
เริ่มต้นปม
เราเคยได้อยู่น้องอยู่
มึงคิดว่าที่เหรอ
กินละค่ะ แล้วไม่อยากเห็นปลาสุก
มาตีมองนี่มองบัวบัวนี่ ย่างเรื่อยๆครับ มันได้มาดุนนะครับนี่ จะกินบ่กิน ปลาไปเลย จะกินบ่กินบ่ปลาเขาตึกแห่ไปซะ โอ้ เอ้ย เย้ได้มาเลยว่ะ อยู่สูตรนี้เดียวดิสูตรเดียวกันเลยเดี๋ยว มาตัวแรกเว้ยคือได้มา
ตัวแม่อยู่บ่ ว้าตัวบ่ตัวเด้อ
ไอ้ตีมันไม่เคยได้เกลือเลย
ใช่ใช่ยังอยู่อ่ะ เอ้ ประเดิมแล้วเยื่อนี่
เยี่ยมไหมเออเริ่มไม่ซื้อไปหมดนี้ อ่ะ
ขอกัน
มันมีแล้ว
เบิร์ดแห้งละ
ใส่เบิ้งก็มึงเนี่ย
เบิร์ด
เออยางไม่ต้องทางมันสิลงน้ำยางไม่ได้ไม่นานนี่แหละ
เดี๋ยวคนจะไปซื้อว่าอยู่น่ะเขามีปากปลา
เออข้างหลังมีอยู่
เดี๋ยว
เนี่ย เรียบร้อยโอ้ตัวหน่อยแห้ง
ไอ้ป้อมผมขอ ไอ้ป้อมผมขอ
ผมมีการขอปลา
ไอ้ป้อมผมขอ
หน่อยแห้งโอ้
แข็งแรง
โอ้เกลียดตะโขงว่าตะโขงขีบรถไป
เอาเปิดคลิปสิ
เออ
เขาตอบได้อย่างนี้อย่างนี้
เด็กมันมีเล็บอยู่นี่เก็บเล็บอยู่
ห้องเพลงไปห้องเพลงมาแฟต
สามสี่เกียร์เดียวเอ้านี่ยังไม่อยู่ไกลกัน โอ้ปลามัน
ซะ
มันได้ตีอยู่ปลา เกียร์ผู้นะเบื้องยับยับยับ ตีตีตีมานี่ โอ้ยสี่เบ็ด นั่งจนหนาเหมือดเลยนี่ โอ้ นั่งจนหนาเหมือดหนาม่ำเหมือด ตัวหนาจะสิได้คลิปบ่ได้แล้วครับนี่ไม้นี่ตัวหน่อยครับบ่ค่อยกัด คุณหน่อยยางเลาะเศร้าสิเบ็ดเลยครับนี่ หายังมุมบ่ได้ ไปเรื่อยครับผมมื้อนี้ ลองตีวันนี้มาตีโดนเนื้อได้นี่
จักปีอะค่ะ
บ่ได้ตีดอก
นี่ไปสอนนะ
รายเดือน
มีปลาบ่ไอ้มีปลาบ่
ไปทางไหนไปทางไหน มีแต่ปลาตาดงเนี่ยนะ โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ตอนนั้นย่ำเป็นสมองว่าบ่กินเลยเหรอ ไอ้ที่ฝั่งนั้นปลาเขาเงี้ยสอบยกสอบปลาซิว ต่ำด้วย ย่ำไม่ได้กระบอกมากินเบ็ด โอ้
มันซื้อข้างหน้านี่หมดตรงน่ะ
พบบ่ ปลาบ่กัดบ่
กระโดดใส่ โอ้กูชีวัดมันกระชัวบ่ใส่กูใส่ตัวนี้
5 โมงตีกัน โอ้
ใครอยู่
ตีของกลางคนป่า
อยู่
กบได้ อย่าว่าซะ ยังไงงงไหม
อีดี
ไม่เสือตัวใหญ่เลย
ไปแทงมาเลย
ตียากเว้ย
ไปเห็นหัวโต
ในคลิปว่าเราเหมือนนี้เนาะ ปลาก็บ่ได้ เป็นจะกินอยู่บ่กิน
กินมันจะไปกินจอบไฟตุ๊บเลย
เคยได้อยู่ปลาไม้นี่ก็ได้ ตัวบ่ใหญ่ดอก
ท้องขีดแล้วมันจอบ
ตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่ง4 ขีด
2-3 ขีดมันจอบไฟตุ๊บเลย นี่เด้อ
เปิดกล่องอยู่ไม่ได้บริวัติ
ไอ้เหี้ยบอกว่าน่ะจบคำ
ครับย้ำมาโดนเติบเลยนี่
อู้จะขี่มึงจะว่า
ที่ปลาเขาเก็บตัวนี้3 กัวอยู่4ประจัก ครับผมแต้มที่2เบิดมือนี่
นี่นะบอกขามเลย
อยู่กับซอจอนิกผู้เดียวนี่ ใส่สวยอยู่ครับย้ำมาโดนแห้งครับนี่แต่บ่ค่อยได้เปิดกล่องนะครับ เป็นแต้มครับผมโนสิงครับเต็มคอ เนี่ย
อู้สวัสดี
แม่ อยู่บ่เสกสายดิ เรียบร้อย
เปิดกล้องเปิดกล้อง
โอ้
อู้
ย
รุด
ไอ้เบื่อกล่องมาอยู่ โอ้ยนี่ อย่าง
รุด ในดาวตัวหนึ่ง
อยู่ใส่
นี่
ใส่ใส่
อู้ เดี๋ยวฉันอยู่วังหัน
เห็น
หายแบบสิ่งไปเลย
ก็ยังตัวใหญ่มันกัดตัวใหญ่ปะ
ปลาไปไง
หวายฮะ
ปลาคน
มันจะได้แก่ผู้ <laughs> เต็มลำเลยนี่ ใหญ่สายยาวดิใหญ่สายสายหน่อยๆนะ ใส่สันใหญ่นี่ตีไปดินี่ มันจังว่าติด
หรือเปล่า ไม่ใช่ดาวหุ่นไปตีมังชี้
ไอ้ที่ไปกลางบ่บังหัน
บ่
ยังใส่อยู่นี่ดีๆนี่
เห็นรู้ก็เห็นมันมีก่อนตัวนึง
มันปุ๊บแล้วก็เปิดกล่อง <laughs> จากล้างมา มันได้เปิดกล่องนี้แล้วเลย
อู้พูนได้พูนได้พูนมันขึ้น
โอ้ตกแหงพอเลย
ปาดดีสี่
นั่นละนั่นละ
นั่นแหละมันตกแหงพอดู
นั่นละเนี่ยมันสีได้ไม่
อู้
เก็บร้อยครับ
อู้ก็ตัวใหญ่เลย
คิปเปอร์คิป
ปาดเป็นโลครับทุกคนเป็นโล
คือมาขอเนี่ยจักโต
เรียบร้อยครับเกมที่3ผม
แต่ที่สี่ได้ไอ้
เดี๋ยว3เด้
สวัสดีป้าจ๋า
เอาปะ
อู้ป้าปลาซีด
เมื่อบอก
ไงบ่
หรือเปล่า
โอ
โอ้เต็มคำเลยครับนี่
้ เป็นโลครับทุกคนเป็นโล
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ
แมนครับ
ขอเด้อ
โนสิงครับ
ขอเด้อ
โอ้
เรียบร้อย
หนูสิงบ่ครับ
ยอมแพ้แล้วบ่
สวบไงบ่สวบไง
มันยอม
มันจะแม่นสิเมื่อนะปะ
สวบไงบ่
น้ำกระจายเลย
บ่แม่นแม่นอยู่บ่
เนียน
บ่อยากเอาอีกซั่น
แฟมมาโดด
คือมาซั่น
ย่ำบักหลายเทื่อนึง
คือมาซั่น
อย่างพี่ไปหรือเปล่าเขาไปอีกดีกว่า
สงสัยปลาปากสีบ่จัก
จักแม่นบ่แม่น
โอ้เอางี้ดิ
แล้วทายตัวไหน
เฮ้ย
สภาพ
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
โอเคครับนั่นน่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ครับสภาพเบิ่ง
บ่เมื่อยเด้อครับ
สภาพนี่ครับนี่
ไม่ได้ตีวัด
ไม้ผมได้ 2แต้มเมื่อกี้ก็เป็นไม้หลวงนะครับ
ดี ไปกระท่อมนะครับคุณงานดีไปกระท่อมครับ
ตีแต่หน่อยๆครับนี่
ดีทำครับดีทำ
มือนี้มาลองไปมึงว่าสิเมื่อนะครับ
ผมไหนตัวหนึ่งเย่ผมไหนตัวหนึ่ง
ครับนี่ตัวหนึ่งนี่ ผมได้3ครับวันนี้ ครับจังได้ก็
ผมไหนตัวหนึ่งไอ้เอาผมโยมมากินเนี่ย
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ